ทำให้ข้าอดเป็นห่วงไม่ได้จึงตะโกนเรียกอินทรีอัคคีทันที คุณคุณนึกถึงปักษาอัศนีน้ำแข็งของเจ้าสิเจ้าคงไม่อยากให้นกน้อยที่เจ้ารักถูกนกตัวผู้ตัวอื่นฆ่าไปกินหรอกนะถ้าเจ้าปลุกพลังไม่สำเร็จแล้วตายไปข้าก็คงต้องเอานกน้อยไปให้ตัวผู้ตัวอื่นฟักไข่ออกมารับประกันว่าจะกลับมาฟักไข่แล้วเอามาแทนที่เจ้าซะเลยพร้อมกับคำพูดของข้าเปลวไฟอันเจิดจ้าก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปกคลุมไปทั่วทั้งห้องฝึกซ้อมเมื่อเห็นเพลิงหนานหมิงหลีพุ่งมาทางตนเองลูกตาของข้าแทบจะหลุดออกจากเบ้าจึงเรียกเบลเฟก็ออกมาทันทีเบลเฟก็ที่ยังคงงัวเงียยังไม่ทันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็พลันรู้สึกได้ว่าปากของตนเองกำลังถูกใครบางคนดึงอยู่ในตอนนี้ ข้าใช้มือทั้งสองข้างทางปากของเบลเฟก็ออกและไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นมุดหัวเข้าไปทันทีเบลเฟก็ที่ยังคงงงงวยยังไม่ทันจะรู้ว่าข้ากำลังจะทำอะไรก็รู้สึกได้ว่ามีความร้อนแผดเผาอยู่บนผิวหนังของตนเบลเฟก็ตกใจมากความง่วงงุนที่เหลืออยู่ก็หายไปจนหมดสิ้นเพราะมันพบว่าในตอนนี้ตนเองกำลังอยู่ในทะเลเพลิงที่แท้เจ้าเด็กเวนี่มันใช้ร่างมายาของตนเองมาเป็นโล่มนุษย์นี่เองที่สำคัญที่สุดคือมันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเพลิงหนานหมิงหลีจากเปลวไฟเหล่านี้แม้ความเข้มข้นจะไม่สูงนักมีอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าปวดหัวอย่างยิ่งเบลเฟก็เริ่มใช้พลังดูดซับอย่างบ้าคลั่งดูดเปลวไฟที่กำลังแผดเผาตนเองเข้าไปในร่างทั้งหมดและใช้พลังกักเก็บกักเก็บเพลิงหนานหมิงหลีเหล่านี้ไว้เมื่อพลังงานของเพลิงหนานหมิงหลียิ่งถูกดูดเข้าไปมากเท่าไหร่ผิวหนังด้านนอกของเบลเฟก็ก็เริ่มแข็งตัวและหลุดลอกออกและเข้าสู่ระดับเติบโตเต็มวัยทันทีข้าที่หลบอยู่ในท้องของเบลเฟก็ก็ไม่คิดเลยว่าตนเองเพียงแค่ต้องการจะใช้เจ้าหนอนขี้เกียจนี่มาช่วยรับความเสียหายสักหน่อยไม่คิดเลยว่าจะช่วยให้มันเลื่อนระดับได้ด้วยช่างเป็นเรื่องที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวจริงๆจากนั้นไม่นานเสียงร้องก้องกังวานอย่างร่าเริงก็ดึงดูดความสนใจของข้าพลันเห็นเพลิงหนานหมิงหลีในห้องฝึกซ้อมทั้งหมดเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างในที่สุดก็กลายเป็นอินทรีตัวผู้ที่ทั่วร่างลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงอันร้อนแรงแต่อินทรีตัวผู้นี้ก็ดูแตกต่างไปจากอินทรีอัคคีตัวเดิมอยู่บ้างบนหัวของอินทรีปรากฏขนวิญญาณยาวสองเส้นส่วนหางของอินทรีที่เคยสั้นก็กลายเป็นพวงหางที่ประกอบขึ้นจากขนนกไฟอินทรีอัคคีปลุกพลังสำเร็จแล้วเห็นดังนั้นข้าก็ไม่อาจจะระงับความตื่นเต้นในใจไว้ได้อีกต่อไปจึงรีบถางปากของเบลเฟก็ออกมาอย่างหยาบคายส่วนเบลเฟก็ในตอนนี้ก็ราวกับถูกใครบางคนล้วงคอจึงอาเจียนข้าออกมาโดยไม่รู้ตัวไอ้สารเลว เจ้ามันสูงส่งนักหรือไงกล้าดียังไงมาใช้มือแหวกปากข้าอยากจะเข้าก็เข้าอยากจะออกก็ออกคิดว่าจอมาราเบลเฟกแห่งท้องพระโรงมันจะง่ายขนาดนั้นเลยหรือไงส่วนข้าในตอนนี้ที่เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเมือกก็เอาแต่สนใจเจ้าเสี่ยวคุณคุณที่เพิ่งจะปลุกพลังสำเร็จเท่านั้นจะไปสังเกตเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความน้อยใจของเบลเฟก็ได้อย่างไรในตอนนี้เสี่ยวคุณคุณแผงสถานะของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากธาตุลมเดิมหายไปแล้วเหลือเพียงธาตุไฟล้วนๆเมื่อได้พลังของเพลิงหนานหมิงหลีเสริมจุดอ่อนของอินทรีอัคคีที่กลัวน้ำก็จะหายไปแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือธาตุศิลายังคงสามารถสร้างความเสียหายให้มันได้ข้ากระทั่งยังสัมผัสได้ว่า มิติอสูรสีแดงเพลิงในทะเลจิตสำนึกนั้นไม่เพียงแต่จะใหญ่ขึ้นมากคุณภาพของมันก็ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างด้วยเพียงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ชัดเจนนักข้ายังไม่อาจจะสังเกตเห็นได้ในตอนนี้อินทรีอัคคีก็สังเกตเห็นสายตาที่ข้ามองมาที่มันในตอนนี้จึงบินมาหยุดอยู่ตรงหน้าข้าอย่างองอาจผึ่งผายในวินาทีต่อมาข้าถึงกับปรบมือให้ดีดีๆมากปลุกสายเลือดได้แล้วก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆกระทั่งยังคิดจะเผาข้าให้ตายอีกด้วยโชคดีที่ข้าไหวตัวทันเรียกเบลเฟก็ออกมาเป็นโล่กำบังถ้าหากช้าไปอีกนิดเดียวเกรงว่าข้าคงจะถูกย่างสุกไปแล้วเบลเฟนที่อยู่ข้างๆก็รู้สึกเหมือนถูกล่วงเกินพอสิ้นเสียงของข้ารอยแยกหลุมดำที่ปะปนด้วยสายฟ้าก็ค่อยๆเปิดออกเปลือกตาขวาของอินทรีอัคคีกระตุกทีๆมันพลันเกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาในขณะที่มันกำลังจะหันหลังหนีก็มีเงาร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากหลุมดำทันทีและคว้าจับหางของอินทรีอัคคีไว้แน่นมังกรดาราอสูรก็เหมือนกับตอนที่อยู่ในซื่อเซิงใจใช้กรงเล็บข้างหนึ่งจับปีกของอินทรีอัคคีไว้แน่นส่วนเพลิงหนานหมิงหลีที่แผ่ออกมาจากร่างของอินทรีอัคคีก็ไม่อาจจะทำอันตรายมันได้เลยแม้แต่น้อยอินทรีอัคคีที่เพิ่งจะองอาจผึ่งผายเมื่อครู่ยังไม่ทันจะผ่านไปสองนาทีก็ถูกซัดจนกลับสู่สภาพเดิมราวกับไก่ตัวผู้ที่รอวันถูกเชือดมันไม่คิดเลยว่าเพิ่งจะปลุกสายเลือดสำเร็จก็จะต้องมาเจอกับภัยพิบัติที่ไม่คาดฝันเช่นนี้เพลิงหนานหมิงหลีกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางมันควบคุมไม่ได้เลยแม้แต่น้อยกระทั่งสติของมันก็เกือบจะแตกสลายเรื่องที่ข้าเกือบจะถูกเผานั้นเป็นเพียงอุบัติเหตุโดยแท้แต่ข้าไม่สนใจเรื่องพวกนั้นเลยข้าคิดแต่เพียงว่าอินทรีอัคคีคงจะเป็นเพราะคำพูดของตนเองเมื่อครู่ถึงได้คิดจะแก้แค้นตนเองให้เจ้าได้ใจนักหรือไงวันนี้จะต้องสั่งสอนเจ้าให้เข็ดหลาบซะหน่อยมังกรดาราอูนธาตุน้ำเจ้าไม่กลัวไฟฟ้าเจ้าก็คงจะกลัวสินะในวินาทีต่อมาทั้งห้องฝึกซ้อมก็สว่างวาบแล้วก็มืดลงสลับกันไปแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาด้วยก็คือเสียงร้องโหยหวนของอินทรีอัคคีหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามข้าคาดว่าเจ้าคุณโง่ตัวนี้คงจะถูกสั่งสอนพอสมควรแล้วจึงให้มังกรดาราอสูรปล่อยมันไปยอมหรือยังเกือบจะพร้อมๆกับที่ข้าพูดจบอินทรีอัคคีก็ล้มลงกับพื้นแล้วพยักหน้าอย่างบ้าคลั่งต่อไปยังจะกล้าเผาข้าอีกไหมอินทรีอัคคีก็ส่ายหน้าอย่างไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเห็นดังนั้นข้าถึงค่อยพยักหน้าอย่างพอใจในเมื่อรู้สำนึกผิดแล้วก็กลับไปพักผ่อนกันได้แล้วมังกรดาราอสูรใช้สายตาหยิ่งทะนงเหลือบมองเบลเฟก็แวบหนึ่งรวมถึงอินทรีอัคคีที่นอนอยู่บนพื้นด้วยจากนั้นก็กลับเข้าสู่มิติโอหังเบลเฟก็เองก็รอไม่ไหวแล้วเช่นกันอยากจะกลับไปนอนต่อในมิติว่างเปล่าส่วนอินทรีอัคคีในตอนนี้ก็ราวกับยกภูเขาออกจากอกค่อยๆคลานกลับเข้าสู่มิติอสูรของตนเองอย่างทุลักทุเลหลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วสิ่งแรกที่ข้านึกถึงก็คือเฉินหวานหรูที่ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปเยี่ยมท่านผู้อำนวยการเฉินมาพักหนึ่งแล้วครั้งนี้ถือโอกาสซื้อของไปเยี่ยมท่านสักหน่อยดีกว่าแต่สิ่งที่ข้าไม่รู้ก็คือห้องพักผู้ป่วยของเฉินหวานหรูในตอนนี้ว่างเปล่าเสียแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อข้ามาถึงห้องพักผู้ป่วยที่เฉินหวานหรูเคยอยู่กลับพบว่าห้องพักนั้นว่างเปล่าเสียแล้วดังนั้นข้าจึงรีบวิ่งไปสอบถามที่เคาน์เตอร์พยาบาลแต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือเมื่อคืนเฉินหวานหรูยังสบายดีอยู่เลยแต่เช้าวันนี้กลับหายตัวไปเสียแล้วและเสี่ยวหมิงที่บาดเจ็บสาหัสก็หายตัวไปด้วยเช่นกันโรงพยาบาลตั้งใจจะแจ้งความกับสถานีตำรวจทันทีแต่เนื่องจากยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่คนหายไป ทางสถานีตำรวจจึงยังไม่รับแจ้งความเมื่อได้ฟังข้าก็ค่อยๆขมวดคิ้วนี่มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นี่นาถ้าหากเป็นพี่เสือกับพี่อ้วนที่มารับท่านผู้อำนวยการเฉินกับเสี่ยวหมิงออกจากโรงพยาบาลก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่บอกข้าสักคำการหายตัวไปพร้อมกันของคนหลายคนในโรงพยาบาลทำให้เรื่องราวยิ่งดูประหลาดมากขึ้นไปอีกทันใดนั้นในหัวของข้าก็ปรากฏสถานที่แห่งหนึ่งขึ้นมาโรงงานเก่าเนื่องจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วเป่ยหลิวหูจึงไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จักเพื่อขอยืมโรงงานเก่าที่ถูกทิ้งร้างไว้ชั่วคราวเพื่อใช้เป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าเหล่านั้นถ้าหากคนในโรงพยาบาลหายตัวไปทั้งหมดแล้วเด็กๆที่โรงงานเก่าละในตอนนั้นเองความรู้สึกไม่สบายใจก็แผ่ซ่านเข้ามาในใจของเขาเมื่อคิดได้ดังนั้นข้าก็ไม่รอช้าอีกต่อไปเรียกอินทรีอัคคีออกมาแล้วมุ่งหน้าไปยังโรงงานเก่าทันทีไม่ถึงสิบนาทีก็มาถึงโรงงานเก่าที่ใช้เป็นที่พักพิงของเด็กๆเหล่านั้นแต่เมื่อเห็นภาพตรงหน้าลูกตาของข้าก็เบิกกว้างขึ้นทันทีคนละหายไปไหนกันหมดไม่มีใครอยู่เลยทุกคนไปไหนกันหมดในตอนนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นดึงดูดความสนใจของข้าเมื่อข้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักแต่ข้าก็ยังคงกดรับสายเพราะข้ามีลางสังหรณ์ว่าต้องเป็นเจ้าของเรื่องแน่ๆกากกากากลั่วซินเลี่ยนตอนนี้เจ้าคงจะร้อนใจมากสินะท่านผู้อำนวยการแม่ที่เจ้าสนิทที่สุดรวมถึงพี่ชายสองคนที่คอยดูแลเจ้ามาตั้งแต่เด็กและเจ้าเด็กกำพร้าพวกนี้หายตัวไปไหนกันหมดนะหาพวกมันที่ไหนก็ไม่เจอเจ้าคงจะรู้สึกหมดหนทางมากสินะเมื่อได้ฟังความโกรธก็พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจของข้าเจ้าเป็นใครทำไมถึงต้องทำกับพวกเขาแบบนี้เจ้าต้องการอะไรเมื่อเห็นข้าพูดตรงไปตรงมาขนาดนี้อีกฝ่ายก็หัวเราะออกมาเป็นเสียงประหลาดเอาล่ะในเมื่อเจ้าพูดตรงไปตรงมาขนาดนี้ข้าก็จะไม่ปิดบังอะไรเจ้าอีกต่อไปข้ารู้ว่าเจ้าเตรียมจะเข้าร่วมการทดสอบผู้ใช้อสูรครั้งนี้ข้าต้องการให้เจ้าให้ความร่วมมือกับพวกเราในการทดสอบโจมตีสมาคมผู้ใช้อสูรแล้วชิงตัวเว่ยเซียวเซียวกลับมาจนถึงตอนนั้นข้าถึงเพิ่งนึกขึ้นได้สมาคมหน้ากากดำที่แท้ก็เป็นฝีมือของพวกมันนี่เองเจ้าพวกบ้าพวกนี้คิดจะโจมตีสมาคมผู้ใช้อสูรงั้นหรือเว่ยเซียวเซียมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ถึงกับทำให้เจ้าพวกนี้เลือกที่จะเปิดศึกกับสมาคมผู้ใช้อสูรเพื่อที่จะชิงตัวนางกลับมาให้ได้ดูเหมือนว่าเมื่อเห็นข้าไม่ตอบสนองน้ำเสียงของคนลึกลับปลายสายก็เย็นชาลงเล็กน้อยยังไงล่ะไม่ยอมหรือถ้าเช่นนั้นชีวิตของเจ้ามดปลวกพวกนี้ข้าก็คงจะรับประกันไม่ได้แล้วล่ะนะถ้าไม่ใช่พระเจ้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องพวกมันจะมาเดือดร้อนพระเจ้าได้ยังไงจากนั้นไม่นานก็มีเสียงของเฉินหวานรู้ดังมาจากในโทรศัพท์ซินเลี่ยนอย่าไปฟังคำพูดของพวกมันเด็ดขาดนะลัทธิชั่วร้ายโจมตีสมาคมผู้ใช้อสูรชีวิตนี้ของเจ้าจบสิ้นกันพอดีข้ายังไม่ทันที่เฉินหวานรู้จะพูดจบปากของนางก็ถูกอุดไว้เสียแล้วเมื่อได้ยินเสียงของเฉินหวานรู้ข้าก็ตอบตกลงข้าทนไม่ได้จริงๆที่จะเห็นท่านผู้อำนวยการเฉินที่รักและเอ็นดูตนเองมาตั้งแต่เด็กต้องมาได้รับอันตรายเพราะเรื่องนี้เมื่อได้ยินค่ายอมตกลงอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะดีใจมากกากกากแบบนี้สิถึงจะถูกขอเพียงเจ้าให้ความร่วมมือกับพวกเราเป็นอย่างดีข้ารับรองว่าคนเหล่านี้จะปลอดภัยทุกคนแม้อีกฝ่ายจะพูดเช่นนั้นแต่ข้าย่อมไม่เชื่อถือความน่าเชื่อถือของลัทธิชั่วร้ายอยู่แล้วให้ข้าร่วมมือกับพวกเจ้าก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าหากคนใดคนหนึ่งในพวกนั้นได้รับบาดเจ็บข้าลั่วซินเลี่ยนขอสาบานว่า ชาตินี้ต่อให้ต้องขึ้นสวรรค์ลงนรกก็จะสังหารคนของสมาคมหน้ากากดำของพวกเจ้าให้สิ้นซากดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของข้าคนลึกลับที่เดิมทีหัวเราะอย่างประหลาดก็ถึงกับชะงักไปครู่หนึ่งเรื่องนี้เจ้าวางใจได้สมาคมหน้ากากดำของพวกเรารักษาสัญญาเสมอจากนั้นข้าก็กับคนลึกลับก็ตกลงแผนการและการดำเนินการคร่าวๆกันเรียบร้อยเมื่อข้ากลับถึงสถาบันผู้ใช้อสูรก็ดึกมากแล้วเจ้าเหวยมองดูข้าที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ก็รู้ว่าในใจของเขาคงจะมีเรื่องอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในช่วงขณะนั้นก็ไม่รู้จะปลอบใจอย่างไรดีวันนี้มีคนจากสมาคมผู้ใช้อสูรมาบอกว่าการทดสอบผู้ใช้อสูรกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วขอเพียงคนที่มั่นใจในฝีมือของตนเองไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้าร่วมได้ข้าคิดว่าด้วยฝีมือของเจ้าจะต้องเข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้อย่างแน่นอนวันนี้เห็นเจ้าไม่ได้มาสถาบันกลัวว่าเจ้าจะพลาดโอกาสในการสมัครก็เลยถือวิสาสสมัครให้เจ้าแล้วเมื่อได้ฟังข้าก็มองไปยังหลิวเหวยด้วยความประหลาดใจอยู่บ้างข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าคนที่ไม่เอาไหนคนนี้จะเป็นห่วงเป็นใยตนเองถึงเพียงนี้ข้ารู้ดีอยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวันสมัครสอบผู้ใช้อสูรแต่เนื่องจากเรื่องการหายตัวไปของคนในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทำให้ข้าค่อนข้างจะใจลอยอยู่บ้างเดิมทีคิดว่าถ้าพลาดเวลาสมัครครั้งนี้ไปก็จะไปขอความช่วยเหลือจากหนานอวินเซียวให้ช่วยใช้เส้นสายแต่ไม่คิดเลยว่าหลิวเหวยจะสมัครให้ข้าเรียบร้อยแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกได้ถึงคุณค่าของมิตรภาพแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยแต่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าหลิวเหวยใส่ใจเรื่องของตนเองข้าเองก็ยอมรับหลิวเหวยเป็นเพื่อนจากใจจริงดังนั้นข้าจึงแกล้งถามเล่นๆว่าเหวยเศร้าสมัครให้ข้าคนเดียวหรือไงแล้วเจ้าล่ะเมื่อเห็นว่าข้าดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นบ้างแล้วหลิวเหวยก็รีบพูดขึ้นทันทีเหวยเศร้าอย่างข้ามีพรสวรรค์ล้ำเลิศย่อมต้องสมัครอยู่แล้วไม่ใช่แค่ข้าคนเดียวหรอกนะในห้องของพวกเราก็มีหลายคนที่สมัครแม้แต่ซูหยางเว่ยกับเหยียนเลี่ยงเจ้าสองเต่านั่นก็สมัครด้วยดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้หลิวเหวยก็เกาหัวอย่างเขินๆก็เห็นข้าสมัครให้เจ้าแล้วนี่นาซูหยางเว่ยกับเหยียนเลี่ยงสองคนนั่นก็เลยตกลงกันทันทีเตรียมจะเล่นงานเจ้าในการทดสอบแต่เจ้าไม่ต้องห่วงนะเหวยเศร้าอย่างข้าจะช่วยเจ้าเองแน่นอนเมื่อได้ฟังข้าก็หรี่ตาลงเล็กน้อย อ้ออย่างนั้นหรือเตรียมจะมาเล่นงานข้างั้นหรือก็ลองดูแล้วกันว่าพวกมันจะทนการแก้แค้นของข้าได้หรือเปล่ากระอักเลือดแล้วกระอักเลือดแล้ววังห้าวหรานแห่งตระกูลวังที่รู้ความจริงเข้าก็กระอักเลือดทันทีสลบไปเลยหรือเปล่านะเมื่อครู่นี้เองอุปกรณ์ที่วังห้าวหรานทุ่มเงินหนึ่งร้อยห้าล้านสร้างให้เทพธิดากลับถูกเจียงอินเสวียหันไปขายทิ้งเพื่อนำเงินมาซื้อทรัพยากรที่ดีกว่าให้ข้าและข้าก็ยังคอยยุยงส่งเสริมอยู่ข้างๆบอกว่าหยกจุ้ยถุยที่เขานั่นซื้อไปวันนั้นเป็นของที่ข้าฝากประมูลไว้เองเมื่อได้ฟังวังห้าวหรานก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้ากระอักเลือดเก่าออกมาคำหนึ่งภาพนี้ก็ทำให้ผู้คุมสอบที่กำลังตรวจนับจำนวนผู้เข้าสอบตกใจไปด้วยเร็วเข้าเรียกหมอเร็วมีผู้เข้าสอบคนหนึ่งสลบไปกระทันหันในไม่ช้าวังห้าวหรานก็ถูกหมอของสมาคมผู้ใช้อสูรหามตัวไป ต่อเรื่องนี้ข้าก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างจนใจในตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งสวมเครื่องแบบของสมาคมผู้ใช้อสูรเดินออกมาจากประตูใหญ่ของสมาคมผู้ใช้อสูรการทดสอบผู้ใช้อสูรครั้งนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วผู้เข้าสอบทุกคนจะได้รับกิ้งก่าอัคคีคนละหนึ่งตัวพวกเจ้ามีเวลาสามชั่วโมงในการเพาะเลี้ยงกิ้งก่าอัคคีอันดับจะเรียงตามความแข็งแกร่งในการเพาะเลี้ยงเมื่อได้ฟังผู้เข้าสอบทุกคนต่างก็แสดงสีหน้าตื่นเต้นการทดสอบรอบแรกกลับเป็นเรื่องเนื้อหาในตำราเรียนใครว่าไม่ใช่ล่ะแตกต่างจากนักเรียนที่มองโลกในแง่ดีเหล่านี้อาจารย์ที่เคยคุมสอบในสถาบันผู้ใช้อสูรมาหลายครั้งกลับมีสีหน้ากลัดกลุ้มเพราะพวกเขารู้ดีว่าการสอบรอบแรกนั้นไม่ง่ายเลยในขณะที่อาจารย์หลายคนกำลังพูดคุยกันถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการออกข้อสอบในครั้งนี้ลั่วฉิงหลันในกลุ่มคนกลับมองไปยังทิศทางของสนามสอบด้วยรอยยิ้มเย็นชาลั่วซินเลี่ยนเอ๋ยลั่วซินเลี่ยนดูท่าทางแล้วเจ้าคงจะสอบไม่ผ่านแม้แต่รอบแรกด้วยซ้ำถ้าหากเป็นจริงเจ้าเอาสิ่งที่พูดในห้องเรียนมาใช้โดยใช้ผลึกศิลาอุทกไปเพาะเลี้ยงกิ้งก่าอัคคีธาตุไฟเช่นนั้นเจ้าก็จะถูกสมาคมผู้ใช้อสูรโยนออกมาในตอนนั้นเองก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นผู้เข้าสอบคนหนึ่งถูกประตูใหญ่ของสนามสอบดีดกระเด็นออกมาทันทีทุกคนต่างก็พร้อมใจกันหันไปมองผู้เข้าสอบที่ถูกดีดกระเด็นออกมาคนนั้นทำหน้างงงวยมองไปยังผู้คุมสอบที่ยืนอยู่ที่ประตูสนามสอบราวกับไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นดังนั้นผู้คุมสอบคนนั้นถึงค่อยเอ่ยปากพูดขึ้นว่าขอโทษทีครับเมื่อครูลืมบอกไปผู้เข้าสอบทุกคนที่มีพลังปราณไม่ถึง หนึ่งพัน จะถูกประตูนี้คัดกรองออกไปโดยอัตโนมัตินั่นก็คือเจ้าถูกตัดสิทธิ์แล้วทั้งงานส่งเสียงฮือฮานี่เป็นการทดสอบผู้ใช้อสูรครั้งแรกที่มีกฎเกณฑ์แบบนี้ปรากฏขึ้นแต่ผู้เข้าสอบก็ไม่กล้าแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาเพราะอย่างไรเสียการทดสอบผู้ใช้อสูรก็ขึ้นอยู่กับสมาคมผู้ใช้อสูรเป็นผู้ตัดสินผู้เข้าสอบที่ถูกดีดกระเด็นออกมาคนนั้นก็ได้แต่เดินจากไปด้วยท่าทางห่อเหี่ยวผู้มีสายตาแหลมคมหลายคนมองออกว่านี่คือการคัดกรองผู้เข้าสอบที่มีคุณสมบัติพื้นฐานต่ำเกินไปออกไปก่อนล่วงหน้าผู้เข้าสอบบางคนที่รู้ตัวว่าพลังปราณของตนเองไม่เพียงพอเห็นดังนั้นก็ได้แต่เดินจากไปอย่างจนใจจากนั้นไม่นานคนที่จากไปนานแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูสนามสอบนั่นคือวังห้าวหรานที่ถูกข้าทำให้โกรธจนกระอักเลือดนั่นเองเดิมทีคนถูกหามขึ้นเปลไปแล้วแต่วังห้าวหรานกลับไม่ยอมแพ้ทำไมเขาจะต้องถูกเย่เซียวทำให้ต้องหนีไปอย่างน่าอับอายด้วยดังนั้นจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวหยิบยาเม็ดหนึ่งออกมาจากแหวนมิติของตนเองแล้วกลืนลงไปทั้งร่างก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทันทีเขาจะต้องเอาชนะเย่เซียวในการทดสอบครั้งนี้ให้ได้เพื่อให้เจียงอินเสวียได้รู้ว่าใครคือชายที่คู่ควรจะฝากชีวิตไว้ด้วยวังห้าวหรานก้าวเท้าออกไปแล้วเดินเข้าประตูสนามสอบไปทันทีจากนั้นบนประตูนั้นก็ปรากฏตัวเลขชุดหนึ่งขึ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นี่มันค่าพลังปราณของหวังเศร้าไม่ใช่หรือตายแล้วสูงกว่าค่าที่กำหนดไว้ถึงสองเท่าเลยทีเดียวน่ากลัวจริงๆสมแล้วที่เป็นทายาทสายตรงของตระกูลวังเมื่อได้ฟังคำยกหยอกปั้นของผู้เข้าสอบที่อยู่ข้างหลังวังห้าวหรานก็เพียงแค่หันไปแล้วเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาแล้วเดินเข้าไปในสนามสอบหาที่นั่งลงที่แท้ในสนามสอบก็มีจอแสดงผลขนาดใหญ่บันทึกพลังปราณของผู้เข้าสอบทุกคนที่เข้าสนามและอันดับหนึ่งในปัจจุบันก็คือวังห้าวหรานนั่นเองด้วยคะแนน สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด อันดับสองในปัจจุบันมีเพียง หนึ่งพันหกสิบสาม เท่านั้น ความแตกต่างระหว่างทั้งสองเปรียบดั่งเหวลึก อินเสเวีย ครั้งนี้เจ้าคงจะได้เห็นพรสวรรค์ของข้าแล้วสินะ แต่ไม่นานนัก ก็มีชื่อหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาอยู่ข้างหน้าวังห้าวหรานอย่างกระทันหัน เจียงอินเสเวีย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ในชั่วขณะนั้นวังห้าวหรานถึงกับเบิกตากว้าง ตายแล้วเป็นไปได้อย่างไร อินเสเวียจะมีพลังปราณสูงกว่าข้ามากขนาดนี้ได้อย่างไร ยังไม่ทันที่วังห้าวหรานจะหายตกใจ ข้างหน้าเขาก็ปรากฏชื่อของคนอีกคนหนึ่งขึ้น ลั่วซิงหยวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นไปได้อย่างไร ลั่วซิงหยวนของตระกูลลั่วแม้จะมีพรสวรรค์ไม่เลว แต่จะมีพลังปราณสูงกว่าข้ามากขนาดนี้ได้อย่างไร แต่ก็โชคดีที่คนอื่นๆที่ตามมาหลังจากนั้นไม่ได้มีใครสามารถแซงวังห้าวหรานได้ ส่วนหวังเส้าของเรา ก็ยังคงรั้งอันดับสามได้อย่างมั่นคง เมื่อเห็นว่าอันดับของตนเองมั่นคงแล้วในที่สุด วังห้าวหรานก็ค่อยวางใจลงได้บ้าง ถึงแม้ลั่วซิงหยวนของตระกูลลั่วกับอินเสเวียจะมีพลังปราณสูงกว่าข้าแล้วจะยังไงล่ะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่า พลังปราณของเจ้าขยะเย่เซียวนั่นจะสูงไปได้สักแค่ไหนกันเชียว จากนั้นไม่นาน เหยียนเลี่ยงกับซูหยางเวยก็ผ่านการตรวจสอบไปได้อย่างราบรื่น แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังสนั่นมาจากหน้าประตู ผู้เข้าสอบทุกคนที่เข้ามาในสนามแล้ว ก็พร้อมใจกันหันไปมองที่หน้าประตู สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อก็คือ ประตูที่ใช้สำหรับตรวจวัดพลังปราณนั้นกลับพังเสียแล้ว ชิ้นส่วนต่างๆตกกระจายเกลื่อนอยู่บนพื้น ส่วนหน้าประตู ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งยืนทำหน้างงงวยอยู่ ถ้าไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะ เห็นดังนั้น วังห้าวหรานก็อดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำในใจว่า ตัวซวยจริงๆ พอถึงตาเขาก็ประตูพังซะงั้น เจียงอินเสวียที่อยู่ข้างๆก็เอามือปิดปากแอบหัวเราะ ส่วนลั่วซิงหยวนกลับมองมาด้วยสายตาเยาะเย้ย ผู้คุมสอบในตอนนี้ก็รู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างมานี่เร็ว รีบเปลี่ยนใจดีๆ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ในหูฟังที่เขาสวมอยู่ ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาทันทีทำให้ผู้คุมสอบคนนี้ขมวดคิ้วขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพียงแต่เปลี่ยนคำพูดทันทีว่า เอาประตูทดสอบที่มีขีดจำกัดสูงสุดนั้น ยกออกมา ในไม่ช้าหลังจากผู้คุมสอบออกคำสั่ง ประตูทดสอบที่ดูหรูหราว่าเดิม ก็ถูกเจ้าหน้าที่ติดตั้งไว้ที่ทางเข้า ผู้คุมสอบมองมาที่ข้าด้วยความสงสัยอยู่บ้าง คุณนักเรียนคนนี้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ประตูตรวจจับเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อย ทำให้การสอบของท่านล่าช้าไป ตอนนี้ประตูสอบบานใหม่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เชิญเข้าสนามสอบได้เลยครับ เมื่อได้ฟังข้าก็พยักหน้าอย่างสุภาพ จากนั้นก็ก้าวเท้าเข้าประตูตรวจจับไปทันที ในวินาทีต่อมาเวลาราวกับหยุดนิ่ง ทุกคนต่างก็เบิกตากว้าง อ้าปากค้าง มองไปยังตัวเลขที่ปรากฏบนประตูด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เย่เซียวหนึ่งแสน วังห้าวหรานในตอนนี้ ไม่อาจจะรักษาความสงบนิ่งเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว เขารีบวิ่งไปที่ประตูสนามสอบ แล้วชี้มาที่ข้าเจ้าโกง พลังปราณหนึ่งแสน เจ้าจะมาหลอกผีหรือไง พอสิ้นคำพูดนี้ทุกคนก็ค่อยๆได้สติจากความตกตะลึงใช่แล้วอย่าว่าแต่เด็กหนุ่มอายุสิบกว่าปีเลยแม้แต่ปรมาจารย์ผู้ใช้อสูรที่คร่ำวอดอยู่ในวงการมานับสิบปีก็ยังไม่แน่ว่าจะมีพลังปราณถึงหนึ่งแสนในชั่วขณะนั้นทุกคนก็เริ่มเชื่อคำพูดของวังห้าวหรานอยู่บ้างแล้วกระทั่งตัวข้าเองก็ยังมองไปยังตัวเลขที่ปรากฏอย่างชัดเจนนั้นด้วยความไม่อยากจะเชื่อข้ารู้ดีว่ามิติโอหังได้เพิ่มขีดจำกัดพลังปราณของข้าขึ้นอย่างมากแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะเพิ่มขีดจำกัดพลังปราณของข้าขึ้นถึงหนึ่งแสนนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้ถึงขีดจำกัดพลังปราณของตนเองอย่างชัดเจนแต่ในตอนนั้นเองผู้คุมสอบที่อยู่ข้างๆกลับเอ่ยปากพูดขึ้นว่าพลังปราณของเด็กหนุ่มคนนี้คือหนึ่งแสนจริงๆไม่ได้โกงแต่อย่างใดเรื่องนี้สมาคมผู้ใช้อสูรของพวกเราสามารถตรวจสอบได้ประตูตรวจจับบานก่อนหน้านี้มีขีดจำกัดในการตรวจจับอยู่ที่หนึ่งหมื่นพลังปราณคงจะทนไม่ไหวต่อพลังปราณของเด็กหนุ่มคนนี้จึงเสียหายไปเดิมทีคนส่วนใหญ่ก็ยังคงเชื่อคำพูดของวังห้าวหรานมากกว่าแต่ตอนนี้สมาคมผู้ใช้อสูรกลับออกมายืนยันแทนเย่เซียวคนนี้โดยตรงเช่นนั้นเรื่องนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วที่แท้ก็คืออัจฉริยะที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งนี่เองในชั่วขณะนั้นสายตาของทุกคนก็เปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความชื่นชมอาจารย์ผู้คุมสอบของสถาบันผู้ใช้อสูรที่อยู่ไม่ไกลจากสนามสอบดูเหมือนจะจำได้ว่าเด็กหนุ่มที่มีพลังปราณถึงหนึ่งแสนคนนั้นก็คืออัจฉริยะที่โดดเด่นในการสอบวัดระดับตอนเข้าเรียนนั่นเองเย่เซียวอาจารย์หลายคนต่างก็แสดงความยินดีกับลั่วฉิงหลันอาจารย์ลั่วครับไม่คิดเลยว่าม้ามืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้จะเป็นเย่เซียวในห้องของท่านครั้งนี้ห้องปีหนึ่งห้องสี่ของพวกท่านถือว่าสร้างชื่อเสียงให้สถาบันผู้ใช้อสูรของพวกเราจริงๆเมื่อได้ฟังคำยกหยอกปั้นของอาจารย์รอบข้างลั่วฉิงหลันแม้จะยิ้มตอบรับแต่ในใจกลับรู้สึกสับสนปนเปนี่ยังใช่เจ้าคนไร้ค่าในตระกูลลั่วคนนั้นอยู่หรือเปล่านะพลังปราณหนึ่งแสนเกรงว่าพี่น้องของพวกนางหลายคนรวมกันก็ยังไม่เท่ากับข้าคนเดียวด้วยซ้ำส่วนลั่วซิงเยเว่ในตอนนี้สีหน้าที่เคยผ่อนคลายก็พลันมืดครึ้มลงทันทีเขารู้ว่าข้าแข็งแกร่งแต่ไม่คิดเลยว่าจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ตนเองจะสามารถเอาชนะเขาได้จริงๆหรือส่วนเจียงอินเสวียในสนามสอบและหลิวหรูเยียนที่ยังคงต่อแถวอยู่ในตอนนี้ต่างก็ยิ้มแย้มมองมาที่ข้าในใจก็ผุดคำพูดเดียวกันขึ้นมาโดยไม่ได้นัดหมายสมแล้วที่เป็นชายที่ข้าหมายปองคนที่น่าอับอายที่สุดในตอนนี้ก็คือวังห้าวหรานเขาเป็นคนแรกที่กระโดดออกมากล่าวหาว่าข้าโกงแต่กลับถูกสมาคมผู้ใช้อสูรออกมาหักหน้าวังห้าวหรานที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและตกต่ำในปากก็พร่ำพูดซ้ำๆว่าเป็นไปไม่ได้ยังคงไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงเมื่อเห็นวังห้าวหรานเสียสติไปแล้วเหยียนเลี่ยงกับซูหยางเวยก็รีบเข้าไปอยู่ข้างกายเขาทันทีแล้วกระซิบว่าหวังเศร้าครับใจเย็นใจเย็นก่อนครับเขาก็แค่มีพลังปราณมากเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรน่ากลัวสักหน่อยอย่าลืมสิครับว่าอินทรีอัคคีของเขาเป็นเพียงระดับประวัติศาสตร์เท่านั้นส่วนอสูรของท่านเป็นถึงระดับตำนานเลยนะครับเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของท่านได้อย่างไรเมื่อได้ฟังวังห้าวหรานถึงค่อยสงบสติลงได้ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอีกต่อไปเพียงแค่มองมาที่ข้าอย่างเย็นชาแล้วก็เดินจากไปอย่างโมโหส่วนผู้คุมสอบคนนั้นมองตามไปด้วยสีหน้าตื่นเต้นคราวนี้เยี่ยมไปเลยพวกเรากำลังจะผงาดแล้วหลังจากเข้าสนามสอบไปแล้ว ผมก็รีบวิ่งไปอยู่ข้างๆเจียงอินเสวียทันทีด้วยท่าทางค่อนข้างภูมิใจเป็นไงล่ะเก่งใช่ไหมล่ะแต่เจียงอินเสวียกลับเก็บรอยยิ้มก่อนหน้านี้ไปและพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าก็เพราะนายคนเดียวทำให้ฉันจากอันดับสองกลายเป็นอันดับสามแล้วเรื่องนี้ผมเองก็ทั้งขำทั้งเซ็งโทษผมเหรอแต่แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงอุทานดังขึ้นในลานประลองอีกครั้งอันดับสองของลั่วซิงหยวนถูกเบียดไปอยู่อันดับสามส่วนเจียงอินเสวียก็ถูกเบียดออกจากสามอันดับแรกตกไปอยู่อันดับสี่เมื่อเห็นดังนั้นผมก็เงยหน้ามองขึ้นไปด้วยความสงสัยชื่อหนึ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจไม่น้อยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอหลิวเหวย หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหกจากนั้นไม่นานก็เห็นหลิวเหวยวิ่งกระดี้กระด้าเข้ามาพอเห็นผมก็เดินเข้าไปหาหลิวเหวยและทุบหน้าอกเบาๆทีหนึ่งเจ้าหมอนี่ซ่อนความสามารถไว้ลึกจริงๆกล้ามาเล่นซ่อนเล็บกับฉันงั้นเหรอหลิวเหวยกลับพูดอย่างไม่ยอมรับว่าฉันซ่อนเก่งจะสู้เจ้าคนที่ซ่อนพลังปราณตั้งหนึ่งแสนได้ยังไงนายว่าฉันแกล้งทำเหรอเดิมทีเจียงอินเสวียเห็นตัวเองถูกเบียดออกจากสามอันดับแรกก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้างแต่พอเห็นว่าคนที่แซงหน้าตัวเองไปเป็นเพื่อนของผมเธอก็ไม่ถือสาแล้วคนอื่นๆรอบข้างบางคนก็มองคนทั้งสองที่กำลังคุยกันอย่างไม่อยากจะเชื่อสองคนกำลังคุยเล่นกันพวกอัจฉริยะย่อมคบค้ากับอัจฉริยะด้วยกันสินะเพื่อนของอัจฉริยะก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกันในทางกลับกันเมื่อมองไปยังหวังห้าวหรานและลั่วซิงหยวนทั้งสองคนในแววตาของพวกเขานั้นกลับฉายแวววิกฤตอย่างรุนแรงเมื่อเวลาผ่านไปผู้เข้าสอบก็ทยอยกันเข้ามาในสนามสอบหลิวหรูเยียนก็ได้ค่าพลังปราณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เข้าสู่สิบอันดับแรกเดิมทีเธอยังอยากจะฉวยโอกาสนี้คุยกับผมเพื่อกระชับความสัมพันธ์แต่เมื่อเธอเห็นเจียงอินเสวียที่อยู่ข้างกายผมในแววตาของเธอกลับปรากฏแววความขุ่นเคืองไม่นานผู้เข้าสอบทุกคนก็มารวมตัวกันเรียบร้อยจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เริ่มแจกจ่ายกิ้งก่าอัคคีหลังจากแจกจ่ายกิ้งก่าอัคคีเสร็จสิ้นประตูใหญ่ของสนามสอบก็ปิดลงผู้คุมสอบก็เดินเข้ามาในสนามสอบเช่นกันบัดนี้การทดสอบรอบแรกเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการทันทีที่สิ้นเสียงของผู้คุมสอบประตูของคลังวัตถุดิบทั้งหกแห่งที่เชื่อมต่อกับสนามสอบนี้ก็ค่อยๆเปิดออกพร้อมกันกับที่ประตูเปิดออกก็มีเสียงทุ้มของผู้คุมสอบดังขึ้นวัตถุดิบในแต่ละคลังทุกคนสามารถหยิบได้เพียงคนละหนึ่งส่วนเท่านั้นการหยิบเกินหรือลักลอบหยิบจะถือว่าเป็นการทุจริตจะถูกคัดออกจากสนามสอบทันทีและห้ามเข้าร่วมการทดสอบคัดเลือกอีกภายในสาม ปีระหว่างการสอบห้ามพูดคุยกันผู้ฝ่าฝืนจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบเมื่อได้ยินดังนั้นผู้เข้าสอบบางคนที่มีความคิดอื่นแอบแฝงอยู่ก็ต้องเก็บความคิดนั้นไว้อย่างไรเสียนี่ก็คือสมาคมผู้ฝึกสัตว์พวกเขาไม่มีความมั่นใจพอที่จะหลบเลี่ยงการตรวจจับของสมาคมผู้ฝึกสัตว์ได้ผมเหลือบมองเจียงอินเสวียและหลิวเว่ยเพราะไม่สามารถพูดคุยสื่อสารกันได้จึงเป็นการตัดโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นไปโดยปริยายแต่ผมเชื่อมั่นในตัวคนทั้งสองเจียงอินเสวียมาจากตระกูลใหญ่ความยากระดับนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเธอตอนแรกผมยังกังวลเรื่องหลิวเว่ยอยู่บ้างแต่หลังจากผ่านการทดสอบพลังปราณเมื่อครู่ก็พบว่าเจ้าหลิวเว่ยนี่ก็ซ่อนความสามารถไว้ไม่น้อยจึงไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือตั้งใจทำการทดสอบให้เต็มที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคชะตาหรือเปล่าการทดสอบรอบแรกถึงได้เป็นการเพาะเลี้ยงกิ้งก่าอัคคีผมรู้ว่าอาจารย์จากสถาบันผู้ฝึกสัตว์มาที่โอซาก้าและหนึ่งในนั้นก็คือลั่วชิงหลานวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าดู ว่าหินคริสตัลสามารถใช้เพาะเลี้ยงกิ้งก่าอัคคีได้หรือไม่ทว่าเมื่อผมเตรียมจะก้าวเข้าสู่คลังวัตถุดิบธาตุไฟกลับต้องตะลึงงันในทันทีน่าโมโหจริงน่าโมโหจริงเมื่อเห็นว่าผมเอาหินประกายทองเพียงก้อนเดียวยัดใส่มือเจียงอินเสวียก็ทำเอาหลิวหรูเยียนโกรธจนตัวสั่นไม่รู้ว่าเป็นเพราะความอิจฉาอย่างสุดขีดหรือเพราะผมที่ไม่เคยแสดงท่าทีดีๆกับเธอเลยกลับให้ความสำคัญกับเจียงอินเสวียมากถึงเพียงนี้เห็นได้ชัดว่าใจของหลิวหรูเยียนสับสนวุ่นวายไปหมดแล้วส่วนลั่วซิงหยวนที่รวบรวมวัตถุดิบเสร็จแล้วและเตรียมจะเริ่มเพาะเลี้ยงกิ้งก่าอัคคีมนุษย์ต่างดาวจิ้งจกมุมปากก็ยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์อึ้งไปเลยล่ะสิวัตถุดิบในคลังมันไม่ได้มีให้คนละชิ้นสักหน่อยแม้แต่การทดสอบคัดเลือกเจ้ายังผ่านไม่ได้และจะเอาอะไรมาเหยียบข้าให้จมดินผู้สืบทอดของตระกูลลั่วต้องเป็นข้าเท่านั้นในตอนนี้หลังจากที่ผมปลอบเจียงอินเสวียแล้วก็เดินตรงไปยังคลังที่เก็บวัตถุดิบธาตุดินทำให้ทุกคนที่แอบจับตามองผมอยู่ล้วนแสดงสีหน้างุนงงมีเพียงเย็นเลี่ยงเท่านั้นที่แอบคาดเดาในใจว่าเจ้าเย่เซียวคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่วิธีการเพาะเลี้ยงกิ้งก่าสองหัวธาตุน้ำไฟที่เขาเคยพูดในชั้นเรียนวิธีการเพาะปลูกที่หายากเมื่อนำไปบอกกับนักเพาะเลี้ยงสัตว์อสูรคนหนึ่งในตระกูลนักเพาะเลี้ยงสัตว์อสูรผู้นั้นกลับร้องอุทานออกมาว่าคนที่เสนอแผนการนี้ขึ้นมาคืออัจฉริยะเรื่องนี้ทำให้เยนเลี่ยงเริ่มมองเย่เซียวผู้แปลกแยกคนนี้อย่างจริงจังจนกระทั่งเย่เซียวมอบหินอัคคีเม็ดสุดท้ายให้กับเทพธิดาเจียงเยนเลี่ยงถึงได้วางใจลงได้อย่างสมบูรณ์ต้องรู้ไว้ว่าทั้งธาตุน้ำและดินล้วนข่มธาตุไฟการเพาะเลี้ยงแบบนี้เกรงว่ากิ้งก่าอัคคีตัวนั้นคงจะถูกเย่เซียวเล่นจนตายเมื่อเห็นดังนั้นเยนเลี่ยงก็ละสายตาไปไม่ได้สนใจเย่เซียวอีกเพราะในสายตาของเขาความพ่ายแพ้ของเย่เซียวได้ถูกกำหนดไว้แล้วทันใดนั้นแสงแห่งการวิวัฒนาการก็สว่างวาบขึ้นกิ้งก่าอัคคีวิวัฒนาการสำเร็จกิ้งก่าอัคคีเพลิงตอนนี้ลู่ซิงหยวนมองดูกิ้งก่าอัคคีเพลิงตรงหน้าด้วยสีหน้าภาคภูมิใจข้าทำแบบนี้ถือว่าผ่านแล้วใช่หรือไม่ผู้คุมสอบมองดูกิ้งก่าอัคคีเพลิงตรงหน้าหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็กล่าวว่าไม่เลวกิ้งก่าอัคคีเพลิงตัวนี้มีลักษณะดีมากลู่ซิงหยวนการทดสอบรอบแรก ผ่านเมื่อมองมาที่ผมซึ่งยังคงง่วนอยู่กับที่ไม่ไปไหนลู่ซิงหยวนก็แสดงสีหน้าเยาะเย้ยอย่างไม่ปิดบังเขาหันหลังเดินเข้าห้องพักผ่อนไปบนผนังในห้องพักผ่อนก็มีหน้าจอแสดงผลล้ำสมัยแขวนอยู่ผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งในปัจจุบันก็คือเขาลู่ซิงหยวนลู่ซิงหยวนข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะเพาะเลี้ยงตัวอะไรออกมาได้เมื่อเวลาผ่านไปทีละนาทีทีละวินาทีผู้เข้าสอบคนอื่นๆก็ทยอยทำการทดสอบเสร็จสิ้นแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือลู่ซิงหยวนที่เดิมทีอยู่อันดับหนึ่งกลับถูกใครบางคนแซงไปอยู่อันดับสองและคนที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งคนนี้กลับเป็นหลิวเหวยผู้ที่ปกติไม่เอาไหนผ่านไปอีกครู่หนึ่งเวลาในการทดสอบเหลืออีกไม่มากแล้วและคนที่ยังอยู่ในสนามสอบก็มีเพียงผมคนเดียวแต่ผมก็ยังคงง่วนอยู่กับการทำอะไรบางอย่างไม่หยุดไม่ได้มีทีท่าว่าจะเริ่มเพาะเลี้ยงเลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นผู้เข้าสอบจำนวนไม่น้อยก็เริ่มแสดงท่าทีไม่พอใจ เจ้าหมอนั่นคงไม่ได้ตั้งใจถ่วงเวลาหรอกนะฉันว่าก็ใช่เมื่อกี้เขาไม่ได้หินอัคคีไปด้วยซ้ำและจะเพาะเลี้ยงบ้าอะไรได้ล่ะฉันว่าเขาคงเพราะผ่านการทดสอบไม่ได้เลยตั้งใจยื้อเวลาให้พวกเราหงุดหงิดเล่นในตอนนั้นเองก็มีเสียงของผู้หญิงสองคนดังขึ้นพร้อมกันว่าหุบปากเจียงอินเสวียและหลิวรู้เย็นต่างก็มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเข้าขาได้ดีกับตนเองถึงเพียงนี้แถมยังเป็นการออกโรงปกป้องผู้ชายคนเดียวกันอีกด้วยชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศในสนามก็พลันกลายเป็นประหลาดพิกลขึ้นมาผู้เข้าสอบเหล่านั้นที่เดิมทียังพูดไม่หยุดเมื่อเห็นคุณหนูใหญ่ทั้งสองจากตระกูลเจียงและตระกูลซูเอ่ยปากพวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก